ค่ะสวัสดีค่ะ เราก็อยู่ที่เต็นท์11 12ออโต้เช่นเคยนะคะ วันนี้เราก็มีรถเก๋งนะคะ เก๋งใหญ่นะคะ ที่เป็นคู่แข่งกับ Accord เลยนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็น TOYOTA CAMRY นะคะ 2.0G นะคะ เกียร์ออโต้ปี 2014 นะคะ ตัวนี้จะมีปุ่ม push start ให้ด้วยนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นสีดำนะคะ เท่ทรงสปอร์ตมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะไปรีวิวพร้อมๆกันนะคะ ค่ะ ตัวนี้ก็เป็นกระจังหน้าโครเมียมแบบใหญ่ๆเลยนะคะ ตัวนี้ด้านหน้าจะค่อนข้างใหญ่พอสมควรนะคะ มีไฟโปรเจคเตอร์ให้นะคะ พร้อมไฟตัดหมอกคู่หน้านะคะ ภายนอกนะคะก็ยังสวยๆอยู่เลย คันนี้เท่มากๆ ใครที่ชอบสีดำนี้ต้องห้ามพลาดเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูยางกัน เป็นยางขอบ 16 นะคะ ยางก็ยังใหม่ๆเลยนะคะ ตัวนี้เป็นยางปี 20 เลยนะคะ ตัวนี้ก็จะได้ ยางใหม่ๆไปใช้งานเลยนะคะ ด้านข้างนะคะก็ตกแต่งด้วยคิ้วโครเมียมหมดเลย ด้านบนด้านล่างนะคะ สวยงาม ไฟเลี้ยวในตัวนะคะ เป็นไฟฟ้านะคะ กระจกไฟฟ้าทั้งหมดเลยนะคะ คันนี้ค่อนข้างใหญ่เลยนะ เรามาดูด้านท้ายกัน ด้านท้ายนะคะ มีเซ็นเซอร์ด้านหลังให้ 4 จุดนะคะ นี่เลย สวยงามค่ะ ภายในกว้างขวางมากๆเลยนะคะ เก็บของได้เยอะเลยนะคะ เดี๋ยวเราเปิดด้านในให้ดูนะคะ นี่ค่ะล้อ อะไหล่นะคะ อยู่ครบ สวยงามมากคันนี้นะคะ กว้างขวางมาก เก็บของได้เยอะนะคะ สวยงาม มีพรมอะไรวางให้เรียบร้อยค่ะเดี๋ยวเรามาดู ด้านในกัน ด้านในก็สวยงามมากๆเลยนะคะ เป็นตกแต่งโทนสีครีมนะคะ นวลๆเลย เราไปดูออปชั่นกัน ค่ะ เรามาดูด้านในกันนะคะ เบาะหนังไฟฟ้าคู่หน้าค่ะ สีครีมทั้งคันเลยนะคะ คันนี้สวยมากๆเลยนะ ตกแต่งพรมกระดุมให้ สีเนื้อ พรมข้างล่างก็ยังใหม่อยู่เลย เป็นตาสัญลักษณ์แคมรี่เลยนะคะ สวยงามมาก ปูทับไปเลย โอเคตัวนี้นะคะคอนโซลก็จะเป็นสีดำนะคะตะเข็บเย็บเรียบร้อยนะคะแต่งภายในลายไม้ ตรงนี้ที่เก็บของนะคะใหญ่มากๆ ตรงนี้นะคะก็จะมีปุ่มสตาร์ทให้นะคะแต่อยู่ฝั่งคนขับขวามือเนาะ ตัวนี้นะคะวิทยุ FM AM ได้นะคะแอร์คู่หน้านะคะ ปรับได้ซ้ายขวาเลยแอร์ดิจิตอลนะคะสวยงาม ตรงนี้นะคะ มีที่เสียบอุปกรณ์ไฟฟ้าที่วางแก้วตรงนี้ USB ได้อุปกรณ์ไฟฟ้าได้เหมือนกันนะคะ ที่เก็บนะคะตรงนี้ค่อนข้างกว้างเลยนะคะเก็บของได้เยอะเลยพวงมาลัยนะคะก็จะเป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะคะ เพิ่มเสียงลดเสียงได้นะคะมี cruise control ให้ ไมล์ตัวนี้นะคะก็อยู่ที่ 90,000 ต้นๆนะคะก็รถแค่ 6-7 ปีเองนะคะเดี๋ยวเราจะพาไปดูด้านหลังกัน ค่ะเรามานั่งด้านในกันนะคะก็เหมือนกันเลยด้านหลังก็เบาะสีครีมมีพรมให้รอบคันเหมือนกันนะคะ สวยงามมากเลยคันนี้นะคะมีแอร์หลังให้ซ้ายขวานะคะ มีที่จับให้ที่จับนะคะที่จับมือนะคะ เวลาเราแบบต้องการเกาะนี่ก็สะดวกสบายนะคะไฟ ส่องสว่างรอบคันเลยนะคะมีม่านบังแดดให้ด้านหลังนะคะเป็นปุ่มกดอัตโนมัติอยู่ด้านหน้านะคะสวยงามมาก ตัวนี้นะคะ นี่เลยที่เก็บของ ตรงนี้ชอบมากๆเลยค่ะ ตรงนี้ก็เป็นที่เสียบอุปกรณ์ไฟฟ้าด้วยให้ด้วยนี่ชาร์จโทรศัพท์ไม่ต้องแยกกันเลยนะคะ นี่ ตรงนี้นะคะก็เหมือนเดิมเลยนะคะเราก็ยื่นมือไปด้านหลังได้นะคะเวลาจะหยิบของอะไรง่ายๆเลยนะคะตัวนี้ ความสะดวกสบายก็ค่อนข้างเยอะเลยนะคะคันนี้นะ เฮดรูมนะคะก็กว้างๆเลยนะคะนั่งได้สบายนะคะคันนี้ถือว่าใหญ่นะคะไม่นั่งเบียดกันเลยนะคะเราไปดูตัวเครื่องกัน ค่ะตัวนี้นะคะ ก็จะเป็นโช้คไฟฟ้านะคะเปิดง่ายมากๆเลยนี่ค่ะสะดวกสบายมากๆเลยนะคะ เรามาดูเครื่อง 2,000 ลิตรกันนะคะมีตัวเบรก ABS ให้นะคะพร้อมกับปุ่มสตาร์ทเนาะเบ้าโช้คก็เดิมๆเลยนะคะ สวยงามแต้มสีจากโรงงานเม็ดอาร์คนะคะกลมๆเดิมๆเลย สวยงามนะคะดูน็อตหน่อยเดิมๆนะคะ ไม่มีการขันเลยตะเข็บเดิมนะคะโครงสร้างเดิมสวยงามมาก เม็ดอาร์คกลมๆบอกกันแผ่นกันความร้อนก็ยังใหม่ๆอยู่เลยสติกเกอร์ก็อยู่ครบนะคะ สวยงามมาก ทั้งแก้มซ้ายแก้มขวาเลยนะคะเบ้าโช้คก็ยังเดิมๆเลย TOYOTA CAMRY 2.0 EL นะคะเกียร์ออโต้ปี 2014 ราคาอยู่ที่ 558,000 บาทนะคะ ย้ำนะคะ 558,000 บาทเท่านั้นนะคะ คุณลูกค้านะคะ เพียงแค่พร้อมจองแค่ 5,000 บาทเท่านั้นนะคะ เราก็มีบริการนำรถให้ลูกค้าดูถึงบ้านเลยนะคะ ฟรีนะคะ และตัวนี้นะคะก็ยังมีฟรีประกันเครื่องเกียร์ให้ 2 ปีหรือ 20,000 กิโลเมตรนะคะ แล้วก็มีฟรีบริการช่วยเหลือ 24 ชั่วโมงให้อีกนะคะ ตัวนี้ดอกเบี้ยสุดพิเศษเลยค่ะ เริ่มต้นอยู่ที่ 2.79% นะคะ หรือลูกค้าอยากดูรถที่เต็นท์เรานะคะ ก็เลยสายใต้ใหม่นะคะ แค่ 900 เมตรนะคะ อยู่บรม 99 นะคะ ติดถนนใหญ่เลยนะคะ อย่าลืมติดต่อตามช่องทางด้านล่างนะคะ โทรมาปรึกษา มีเซลล์ให้คำปรึกษาแนะนำให้นะคะ ลูกค้าอยากคุยเรื่องการออกรถการจัดไฟแนนซ์อะไรก็โทรมาได้เลยนะคะ ตลอด 24 ชั่วโมงเลยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามช่องทาง YouTube นะคะ มีรีวิวรถอีกมากมายหลายคันเลยค่ะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ